เช็คเลย ความฝันที่บ่งบอกว่าคุณกำลังมีโชค เงินทองวิ่งเข้าหา จะได้รับทรัพย์ก้อนโต สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลายคนเชื่อว่าความฝันเป็นลางบอก เห็นบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งหลายครั้งก็ตรงกับความเป็นจริง ตามที่เคยได้สังเกตมาแล้ว และคนโบราณก็เชื่อว่า การที่เราฝันเห็นบางสิ่งบางอย่างนั้น เป็นลางดีที่จะนำโชคลาภมาให้ โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทอง 1. หากฝันว่าถูกงูกัด ทายว่า เพศตรงข้ามจะคิดร้ายหรือได้รับเคราะห์จากเพื่อนบ้าน ถ้างูกัดต่ำก็เป็นเคราะห์เล็ก ถ้างูกัดสูงขึ้นจะได้รับเคราะห์หนัก หรือมิฉะนั้นจะเจ็บป่วย เพราะอุบัติเหตุในการเดินทาง ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เลขให้โชคได้แก่ เลข 54 64 95 864 71 178 2. หากฝันเห็นพระ หญิงชายใดเห็นองค์พระหรือพระพุทธรูป พระบูชาต่างๆ ความฝันนี้เป็นมงคลแก่ตัวเอง ถ่ายว่าจะได้รับโชค ติดตามมาภายหลัง เลขให้โชคได้แก่เลข 88 27 78 288 287 289 3. หากฝันเห็นปลา หรือฝันว่าได้จับปลา ความฝันนี้ถือเป็นความฝันที่แม่นยำที่สุด ตามตำราทำนายฝัน ได้ทำนายไว้ว่า หากฝันเห็นปลาจะมีโชคลาภมากน้อยตามจำนวน และขนาดของปลาที่เราจับได้ เลขเด็ดเสี่ยงโชคจากความฝันได้แก่ 85 87 88 และ 89 4. หากฝันเห็นกุ้ง ปู หอย นั่นถือเป็นความฝันดี ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต มากน้อยตามปริมาณกุ้งหอย ที่เราจับได้ เลขให้โชคได้แก่ 50 51 54 64 79 89 และ 88 5. หากฝันเห็นกบหรือฝันว่าได้จับกบจำนวนมาก หรือได้ยินเสียงกบร้องตามตำรา ทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ผู้ฝันกำลังจะมีโชคลาภ ส่วนจะมากน้อยก็ดูจำนวนกบที่เราจับได้ หรือปริมาณเสียงกบที่ร้องว่ามีมากน้อยขนาดไหน เลขให้โชคได้แก่ 11 22 29 55 59 6. หากฝันเห็นไก่ หรือฝันว่าได้จับไก่มาไว้ในเล้า หรือเอามาปรุงเป็นอาหาร ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า จะมีผู้นำโชคลาภก้อนโตมาให้ถึงที่บ้าน คนแปลกหน้าจะนำโชคลาภก้อนโตมาให้ และให้โชค ได้แก่ 09 19 29 59 และ 89 7. หากฝันว่าได้เห็นทองคำสร้อยกำไล แหวน เข็มขัดที่เป็นทองคำ ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นฝันบอกโชคที่มีความแม่นยำมากทีเดียว เป็นฝันที่เป็นมงคลแก่ตัวผู้ฝันเป็นอย่างมาก และเชื่อกันว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโตในเร็ววัน เลขให้โชคได้แก่ 12 19 59 89 99 8. หากฝันว่าได้เห็นคนตายหรือซากศพที่เน่าเปื่อย โลงศพงานศพตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นความฝันบอกโชคที่แปลกประหลาดพอสมควร เพราะฝันเห็นเรื่องที่น่าหวาดกลัว แต่กลับจะทำให้ผู้ที่ฝันนั้นมีโชคลาภมาก เป็นความฝันที่เชื่อถือกันมาตั้งแต่โบราณ ว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต เลขให้โชคได้แก่ 10 14 54 00 44 88 9. หากฝันว่าได้เห็นนกหรือสัตว์ปีก จำพวกนกต่างๆ หากฝันว่าได้จับหรือบินเข้าไปหา ตามตำรา ทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ผู้ฝันจะมีโชคลาภเข้ามา ถึงเรือนชานเลขให้โชคได้แก่ 02 12 16 26 52 10. หากฝันว่าได้เห็นโรคเรื้อนหรือมีแผลผุพองตามร่างกาย ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ฝันนี้จะบอกให้เรารู้ว่าจะมีผู้นำโชคลาภมาให้ เป็นฝันที่มีความแม่นยำมากเชื่อถือกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ยิ่งแผลผุพองเน่าเฟะมากๆยิ่งจะมีโชคลาภมาก เลขให้โชคได้แก่ 07 08 09 00 77 และ 97 11 หากฝันว่าได้เห็นพญานาคราชหรือมังกร งูใหญ่ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า ฝันนี้บอกว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโต เป็นฝันที่เชื่อถือกันมาตั้งแต่โบราณว่า มีความแม่นยำสูง เลขให้โชคได้แก่ 48 58 68 69 89 12 หากฝันว่าเห็นอวัยวะลับของผู้ชายหรือผู้หญิง ตามตำราทำนายฝันได้ทำนายไว้ว่า เป็นฝันที่มีความแม่นยำมากๆ ที่ผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโตทีเดียว แต่ท่านว่าห้ามไปเล่าความฝันให้ใครฟัง เพราะจะทำให้โชคลาภที่ควรจะได้หายวับไปกับตา เลขให้โชคได้แก่ 1214 16 54 64 69 และ 66 13 หากฝันว่าฟันหัก หญิงชายใดฝันว่าฟันตนหัก ถ้าฟันบนทายว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ ฝ่ายบิดา ถ้าฟันล่างทายว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ฝ่ายมารดา ถ้าฝันว่ามีฟันงอกขึ้นใหม่ทายว่าจะมีคนมาขออาศัยในบ้านไม่ดีนัก เลขให้โชคยังไม่ควรเสี่ยงโชคในระหว่างนี้ 14 หากฝันว่าได้สวมเสื้อผ้าผ้าไหมทายว่าจะหมดเคราะห์หายจากโรค รับรองว่าไม่มีมากล้ำกลายแน่นอน ถ้าฝันว่าได้ถอดเสื้อผ้าออกจากร่างกายทายว่าจะได้รับข่าวจากญาติพี่น้อง ทางไกลที่จากกันไปนาน ถ้าฝันว่าได้รับเสื้อผ้าจากคนนำมาให้ทายว่าจะมีคนมาขออาศัยอยู่ในบ้าน และจะนำความเดือดร้อนมาสู่ ถ้าฝันว่าซักเสื้อผ้าจะได้รับโชค เลขให้โชคได้แก่ 05 06 506 550 556 646 15 หากฝันว่าถูกหมากัด หญิงชายใดฝันว่าถูกสุนัขกัดหรือหมากัดทำนายว่าผู้ที่ถูกหมากัดจะเคราะห์ร้ายหรือได้รับเคราะห์จากศัตรูหรือจากคนใกล้ชิด ถ้าฝันว่าสุนัขเข้ามาเลียแข้งขาทายว่าศัตรูจะเข้ามาเป็นมิตร ที่ร้ายจะกลายเป็นดี ถ้าฝันว่าได้อุ้มลูกหมาขนปุยน่ารักทายว่าคนในบ้านอายุต่ำกว่าจะก่อความเดือดร้อนให้ภายหลัง เลขให้โชคได้แก่ 41 43 334 493 944
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวที่ได้เล่ามานี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ เรื่องราวที่ได้เล่ามานี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สุดท้ายนี้ช่องครูกฎเองก็ขออำนาจ คุณพระพุทธพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นดังความปรารถนาครับ สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ